ครับในวิดีโอชุดนี้นะครับเราก็มาดูเรื่องของการหาครน.ของเอกนามกันดูนะครับ ซึ่งน้องๆจะเห็นว่าจะมี ตัวแปรเนี่ยอยู่หลายตัวเลย นะซึ่งเราก็ต้องมาหาครน.กันนะครับเราดูทีละข้อนะครับ ข้อแรก a กำลังสองกับ a กำลังสี่ นะครับว่าจะมีครน.เป็นเท่าไหร่นะครับซึ่งพี่จะให้หลักการก่อนว่าการหาครน.เนี่ย หลักนะครับ พี่จะให้เทคนิคอย่างนี้ว่าซ้ำเนี่ยก็เอา ไม่ซ้ำก็เอาแต่เอา ซ้ำ แต่เอาซ้ำมาก นะครับ แต่เอาซ้ำมากซ้ำก็เอาหมายความว่าตัวเลขซ้ำก็เอาตัวเลขไม่ซ้ำก็เอา แล้วก็ถ้ามีการซ้ำเนี่ยให้เอาตัวเลขที่ซ้ำมาก นะครับ เราดูครับ a กำลังสองกับ a กำลังสี่ฐานเหมือนกันใช่ไหมครับ ถือว่าซ้ำ เห็นไหมครับฐานเหมือนกันเนี่ย นะพี่จะถือว่านี่คือตัวเลขซ้ำ หรือตัวแปรซ้ำก็ได้ แล้วเราก็ดูเลขชี้กำลังครับ เห็นไหมครับหลักการบอกว่าให้เอาซ้ำมากเพราะฉะนั้นข้อนี้จบเลยครับว่า <coughs> ครน.เนี่ยก็คือ a กำลังสี่ครับครน.ก็คือ a กำลังสี่ เอาซ้ำมากนะครับ ต่อไป ข้อที่2ครับ ข้อที่2มีตัวแปร2ตัวนะครับเราเอาตัวที่ซ้ำก่อน เห็นไหมครับ a ซ้ำ a กำลัง3กับ a กำลัง2หลักการบอกว่าไงครับ ซ้ำก็เอาถูกไหมครับ a ซ้ำเอาให้เอาซ้ำมากก็ต้องตอบเป็น a กำลัง3ส่วน b ไม่ซ้ำกับใครหลักการบอกว่าไงครับไม่ซ้ำก็เอาเห็นไหมครับก็กลายเป็น a กำลัง 3b จบครับแบบนี้ เห็นไหมถ้าน้องๆจับหลักได้เนี่ยก็ไม่ยากเลยสำหรับการหาครน.เอกนามนะครับ ท่องใหม่ครั้งหนึ่งครับครน.คือครน.เอกนามของเราคือ ซ้ำก็เอาไม่ซ้ำก็เอาแต่เอาซ้ำมาก พอมาข้อที่3จะมีเรื่องของตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย นะน้องๆก็ไปหาครน.กับตัวเลขเหมือนกับวิธีเดิมจะใช้วิธีการหารสั้นก็ได้2กับ6ตัวเลขที่หารลงตัว ก็มีเลข2เหลือ1เหลือ3พอเป็นจำนวนเฉพาะและหยุดครับครน.ก็กลายเป็นเอาตัวหน้ามาคูณตัวล่างด้วยนะครับ2คูณ1ได้2 2คูณ3เป็น6เห็นไหมครับเราได้ตัวเลขเรียบร้อยแล้ว พอเราได้ตัวเลขเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาทำโจทย์ใหญ่ของเราเลยก็กลายเป็น6ดูตัว A นะครับ ตัวนี้ถ้าไม่เขียนเลขชี้กำลังคือเลข1ครับ a กำลัง1กับ a กำลัง2ถือว่าซ้ำกัน หลักการบอกว่าให้เอาซ้ำมากก็กลายเป็น a กำลัง2ต่อไปตัว b ครับ เห็นไหมครับมีตัว b ซ้ำ b กำลัง2กับ b กำลัง3ให้เอาซ้ำมากคือ b กำลัง3ต่อไป c กำลัง1เห็นไหมครับถ้าไม่เขียนนี่คือเลข1 c กำลัง1กับ c กำลัง2ให้เอาซ้ำมากก็กลายเป็น c กำลัง2นะครับก็ได้คำตอบที่ถูกต้องครับ ถ้ามีตัวเลขเราก็ทำตัวเลขก่อน แล้วเราค่อยมาทำตัวแปรนะครับ มาดูข้อที่4ข้อที่4มีตัวเลขอีกแล้วครับ4กับ8ก็ไปทำเหมือนเดิมครับ ทำคอรนอ4กับ8ตัวเลขหารก็เป็นเลข2ได้2 2หาร8ได้4เอา2หารอีกทีนึง ได้1กับได้2โอเค เพราะฉะนั้นคอรนอของเรา ก็เอาตัวหน้ามาคูณกันแล้วคูณตัวล่างแล้วคูณตัวล่าง2คูณ2เป็น4 4คูณ1ได้4 4คูณ2เป็น8เห็นไหมครับ ทีนี้ตัวแปรกับตัวแปรครับ a กำลัง5กับ a กำลัง2ถือว่าเป็นเลขซ้ำให้เอาซ้ำมากนะครับ b กำลัง4กับ b กำลัง6เอาซ้ำมากคือ b กำลัง6 c กำลัง3กับ c กำลัง5ให้เอาซ้ำ5ให้เอา ซ้ำมากก็คือ c กำลัง5นะครับก็จบครับ เห็นไหมครับน้องๆก็เริ่ม จับจุดได้แล้วนะครับ ไปดูข้อ5ครับตัวเลขก็จะเยอะขึ้นมาอีกสักนิดหนึ่ง เราก็ดู ค่า ตัวเลขก่อนครับ25กับ75หาคอรนอของตัวเลขก่อน ตัวเลขที่หาลงตัวทั้งคู่คือเลข5ได้5ครั้ง ได้15เอา5หารอีก ได้1แล้วก็ได้3เพราะฉะนั้นคอรนอของเรา ก็กลายเป็น5 5 25 25คูณ1ได้25 25คูณ3เป็น75นะครับ เห็นไหมพี่เอาตรงนี้มาคูณกันนะครับ พอมาดูตัวแปรครับง่ายเลย x กับ x ซ้ำกัน x กำลัง3กับ x กำลัง4ให้เอาซ้ำมาก y กับ y ซ้ำกัน y กำลัง4กับ y กำลัง6ให้เอาซ้ำมาก ต่อไป z z กำลัง5กับ z กำลัง7ให้เอาซ้ำมากครับจบครับ ต่อไปครับข้อที่6ครับ ข้อนี้มีความพิเศษขึ้นมาคือมีเรื่องของ ทศนิยมนะครับ ถ้าเป็นทศนิยมเนี่ยหลักการของเราก็ต้องเปลี่ยนให้เป็นเศษส่วนก่อน เราก็ต้องเปลี่ยนออกมาเป็นเศษส่วนก็คือ 0.15 เราก็เปลี่ยนเป็น 15 ส่วน ทศนิยม2ตำแหน่งก็ต้องเป็น 0 2 ตัว แล้วก็ 85 ส่วนด้วย 100 นะครับ คอรนอเศษส่วนน้องๆยังจำได้ไหม ถ้าจำไม่ได้จะทวนให้นะครับ คอรนอเศษส่วนนะครับ ให้เราไปหาคอรนอของ เศษก่อนใช่ไหมครับตัวบนจะต้องตรงกัน แล้วก็ตัวล่างเนี่ยสลับ ก็คือให้ไปหาหอรมอ ของส่วน โอเค ทีนี้ เศษก็คือตัวเลขข้างบนเรามาหาคอรนอของเศษก่อน 15 กับ 85เอา 5 หารครับได้เป็น 3 ได้เป็น 17 เป็นจำนวนเฉพาะแล้วครับเราก็เอา ตัวหน้ากับตัวล่างมาคูณกัน5คูณ3เป็น15 15คูณ17พี่คูณให้ดูเลยนะครับ7 5 35ทด3 7 1 7เป็น10 5 1ได้เป็น5 5 2โอเค คอรนอของเราเนี่ยคือ255หอรมอของส่วน น้องๆก็ไปดูครับส่วนของเราเนี่ยคือตัวเลขเหมือนกันคือ100ใช่ไหมครับ ตัวเลข ที่หาร100ได้ ลงตัว ที่มากที่สุดก็คือตัวมันเองนะครับก็คือ100เลยครับถ้าตัวเลขซ้ำกันก็ใช้ตัวเลขที่ซ้ำได้เลย ก็ได้เป็นหารออกมาเป็นทศนิยมกลายเป็น 2.55 พอเราทำเรื่องตัวเลขเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาทำตัวแปรครับ ก็ไม่ยากแล้วตัวแปร ตัวเลขคือ 2.55 มาดูตัวแปรครับตัวนี้ x กำลัง 1 ถ้าไม่เขียนเลขชี้กำลังก็คือเลข 1 กับ x กำลัง 3 ซ้ำกันให้เอาซ้ำมาก โอเค y กับ y ซ้ำกัน y กำลัง 3 กับ y กำลัง 1 ให้เอาซ้ำมาก z กำลัง 2 อีกตัวหนึ่งไม่มี z ไม่มีตัวซ้ำ ถ้าไม่มีตัวซ้ำ ก็เอาถูกไหมครับอย่างที่พี่บอกว่าซ้ำก็เอาไม่ซ้ำก็เอา เห็นไหมไม่ซ้ำก็เอานะครับก็จบเลยตรงนี้ ก็ได้คำตอบเป็น 2.55 x กำลัง 3 y กำลัง 3 z กำลัง 2 นั่นเองครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดู เลขชุดต่อไปของเราครับ